สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เด้อทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับเพจ Facebook นะครับ กับ Dream Land ฟาร์มสองพี่น้องนะครับ เด้อ มื้อนี้กา จะมาพา เพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดทุเรียนนะครับ กับเงาะนะครับ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งเทคนิคการเพาะนะครับ อาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ แต่มื้อนี้ผมพามาเพาะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ อันดับแรกนะครับเราต้องเตรียมถุง เตรียมถุงไว้ก่อนนี่ถุงดำ อ่าเราบ่จำเป็นต้องเป็นแกลบดำก็ได้นะครับเป็น เป็นดินปกติก็ได้ ดินปกติหรือดินปลูกก็ได้ครับ ในการเพาะเมล็ดนี่ ไม่ยากจักเม็ด อันนี้คือเม็ดทุเรียน เม็ดทุเรียนที่กินแล้วนะครับ นี่ นี่ในถุงผมเอามา เม็ดทุเรียนที่กินแล้วครับ ลักษณะการงอกของทุเรียนเนี่ยทุเรียนเขาจะบ่บ่แหมบ่มักให้ถมบ่ให้บ่มักให้ถมเม็ดนะครับ ทุเรียนเนี่ยเขาจะเอาเขาจะบ่มักให้ถมเม็ด สำหรับสำหรับทุเรียนเนาะเอาทุเรียนก่อน เขาจะบ่มักให้ถมเม็ดเท่ากับบ่ลงถมครับ ปกติทุเรียนเนี่ยมันจะนอนอยู่ซื่อๆมันก็แปลว่าหน่วยล้นนอนมาปุ๊บ มันก็จะงอกอยู่บนหน่วยมันเลย มันก็จะย่างหากลงไปหาพื้นเองแต่ว่าเฮาก็ซอยมันจักหน่อย ก็จั่งซี้การปลูกทุเรียนคือจิ้มลงไป จิ้มลงไปประมาณ หนึ่งในสามของหน่วยครับของเม็ด ก็คือ เอาไหมที่บอกมันมีทางอันนี้อันนี้ทางขวนมันเนาะแล้วก็ทางเม็ดมันให้เอาทางขวนตรงเนี้ยลง เอ้ยมันมีทางทางทางขวนแล้วก็ทางเม็ด ให้เอาทางขวนนี้ลง โอ้ยนี่ครับ อันนี้จะเป็นทางหัวทางหัวจะเป็นเหลืองๆกันบ่ เอาไหมเอาไหมซะ นี่ ทางหัวจะเป็นเหลืองๆ ทางข้างล่างเนี่ยจะเป็นทางทางขวนทางที่อยู่กับแกนมัน ให้เอาทางแกนเนี่ยลงพื้น ลงพื้น อ่าหนึ่งในสามครับกะเอาหนึ่งในสามประมาณ นี่เด้อเอาลงปุ๊บ นี่สำนีพอแล้วก็ขี้ดินถมนิดนึงครับพับแค่นี้พอเลย อันนี้คือการปลูกทุเรียน เฮ็ดแบบนี้ครับ เฮ็ดแบบนี้กินลงไปแล้วก็ พับพับแค่นี้ บ่ต้องถมเลยครับขันถมเลยบ่เกิดครับผมเรียกว่าเกิดเกิดยากยากเกิดซ่าๆครับบ่ดีเฮ็ดแบบนี้เกิดเร็วดีครับ ทุเรียนเฮ็ดแบบนี้ครับ นี่คือการปลูกทุเรียนนะครับเพาะเม็ด ที่ผมเพาะเมล็ดไปเนี่ยก็คือ อ่า ผมปลูกผมจะปลูกทั้งต้นเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกทั้งต้นอ่า เสียบยอดนะครับอยากได้สายพันธุ์ใหม่คันผู้ใดอยากได้สายพันธุ์ใหม่ก็เอาต้นเพาะเมล็ดครับมันได้กลายพันธุ์เป็นพันธุ์ใหม่ อาจจะดีหรือบ่ดีก็บ่รู้แต่ว่า ได้พันธุ์ใหม่แน่นอนอืม บัดนี้มาบักเงาะ อันนี้เม็ดบักเงาะ มะเงาะ <laughs> อันนี้คือเม็ดมะเงาะนะครับ เม็ดบักเงาะเนี่ย ลักษณะการออกฮากของมันน่ะ มันจะคล้ายๆบักม่วง มันจะคล้ายๆมันจะออกฮากประมาณนี้นี่นี่ตายหน่อย คันเฮาบ่ฮู้ว่ามันออกจั่งใดปึ๊บ เฮาบ่ต้องไปจิ้มทางใดทางหนึ่งนะครับ ให้เฮานอนเลยเฮ็ดลายนอน ลายนอนคือว่าจั่งซี้แม่นบ่ เคลียร์ดินหน่อยหนึ่งพับ แล้วก็ ลงลายนอนทางนี้เลยครับ คันบ่ฮู้กันบักม่วงหรือบักแม่นบักม่วงบัก บักลิ้นจี่บักอิหยังก็ช่างที่เฮาบ่ฮู้ว่าทางหัวทางท้ายมันอยู่ไสบ่ต้อง ให้เฮาวางลายนอนลายนี้ครับแบบนี้แล้วก็ถมไว้ พับ แค่นี้ เป็นอันเสร็จ อันนี้คือการ เพาะบักมะเงาะ มะเงาะมะแงะ ผมก็จะห้อยไว้ห้อยไว้ ห้อยไว้ ห้อยไว้ก่อนตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ เดี๋ยวผม ห้อยแบบนี้แหละเดี๋ยวผมขอตัวไปปลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งขั้นตอนต่อไป มาครับ หลังจากนั้น หลังจากปลูกเสร็จแล้วมันมาเขาก็มาตั้งไว้ ตั้งไว้ เฮ้ยอาจจะเหมือนนิดนึง ตั้งไว้ อ่าแบบนี้ในในร่มลำไร เราก็รดน้ำทุกเมื่อ ขันทุเรียนมันก็สิออกรากมาแบบนี้ครับ นี่ มันจะออกรากมาแบบนี้เลย ครับประมาณอันนี้คือประมาณจากอาทิตย์กว่าครับนี่ รากก็จะออกแบบนี้ เงาะนี่ก็เดี๋ยวมันจะออกมาโป่งมาเลยคือบักม่วงเลย นี่เบิ่งทุเรียนก่อน อันนี้คือทุเรียนที่ผมเพาะไว้ก่อนนี่จากประมาณอาทิตย์กว่าๆหมู่นี่ หมู่นี่ทุเรียนทั้งหมด มันก็จะออกรากออกอย่างมา ก็คือหมู่นี่ นี่ ตอนนี้เนี่ยผมจะหันมาเล่นไม้เมล็ดแล้วครับพอเมล็ดแข็งแรงดูแลง่ายแข็งแรง ดีมากเลยครับไม้เมล็ดตอนนี้ เป็นไม้ที่น่าสนใจนะครับ โอเค ก็ในการดูแลก็คือรดน้ำทุกมื้อบ่ต้องเฮ็ดหยังรดน้ำทุกมื้อไปก่อนให้มันโป่งมาปุ๊บจั่งค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งคือในต่ออนาคตต่อไป ตอนนี้ก็พาเบิ่งตอนแข็งงอกนิดหน่อย โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมติดตามเด้อเดี๋ยวจะพาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆไม้หมู่นี้ผมปลูกเองหมดครับผมสิปลูกเองหมด เป็นการแบบปลูกแบบเพาะเมล็ดทั้งหมดครับบักเงาะบักทุเรียนนะครับ มีทั้งเพาะเมล็ดทั้งเสียบยอดเป็นหยังคือเพาะเมล็ดบัดติมันบ่กลายพันธุ์บ่ มันกลายครับกลายแน่นอนแต่ว่า ผมว่าอันดับแรกก็คือ อืมมันต้องกลายดีแน่นอนนะครับ คันแม่มันดีพอพันธุ์พ่อมันดี อย่างน้อยๆลูกมันก็ต้องดีครับ พันธุกรรมดีมันต้องมีครับ ก็เลยว่า เพาะเมล็ดปลูกดีกว่าแล้วก็ต้นทุนต่ำพร้อมเราบ่ได้เฮ็ดเป็นเชิงพาณิชย์แบบจ๋าแบบเขาไปเลยนะครับส่งบ่ได้ส่งโรงส่งหยังคือเขาเราว่าเออให้มันมีอยู่บ้านเรา แล้วให้มันแข็งแรงอยู่บ้านเรา บางเทื่ออาจจะฟลุก ได้พันธุ์ที่ดีกว่าซุมที่มีในในตลาดอยู่ตอนนี้ก็ยังก็ได้ครับผมอาจจะฟลุกดีก็ได้ก็ได้มันมีโอกาสอยู่แล้ว อันนี้ก็คือจะมีพันธุ์หมอนทอง ก้านยาวและ ชะนีนะครับ แล้วก็มีกบพิกุลนะผมลงปลูกไปแล้ว โอเค มื้อนี้ก็ฝากแค่นี้นะครับเด้อ ในมื้อหลังมีคลิปให้ชมใหม่เรื่อยๆฝากติดตามด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ